สวัสดีครับ สวัสดีจ้า พบกับรายการเปิดโลกนิทานนาเลียว <laughs> รายการสนุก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 ที่จะพาน้องๆมาสนุกกับนิทานดีๆครับโอ้เบิ้ลสนุกซะเยอะสนุกจริงๆ <laughs> แล้วก็ยังได้สาระด้วยนะครับแล้วก็น้องๆหลายๆคนนะครับมาเขียนจดหมายมาชมกันเยอะด้วย ว่าครูแอนเล่านิทานได้สนุกสนานด้วยนะครับแหมนี่แหละครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่เขียนมาชมกัน <laughs> นิทานเราสนุกอยู่แล้วแล้วก็มีสาระด้วยนะครับซึ่งจัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะจ๊ะ โอ้โห นี่ดีเลยนะครับครับ แล้วก็ในนิทานของเรานะครับอย่างที่เราพูดกันเป็นประจำนะบางเรื่องเป็นไงพงบางเรื่อง นี่ทั้งเป็นกลอนก็มีอืมเป็นกลอนก็มีนะครับบางเรื่องนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่เป็นเกี่ยวกับผจญภัย แต่ว่าวันนี้นะครับเราน่าจะมาพูด อะไรสักนิดนึงเกี่ยวกับกลอนดีไหมทำไมอ่ะเอ้าเพราะว่ากลอนนี้นะครับถือถือว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับ <coughs> ที่ควรจะอนุรักษ์ไว้ด้วยนะครับโอ้โห จริงเนี่ยเอ้า นี่ไม่อนุรักษ์ไว้นี่หายเลยนะกาบกลอนเราเนี่ยจริงเหรอเดี๋ยวนี้เขาฮิตฮิตฮอตกันแล้วต้นเอ้ยฮิตฮอตงดสัตว์แนนโยแนนแล้วอ่ะ <laughs> นี่ผม จริงๆแล้วนะ กลอนเนี่ยนะในในเพลงฮิปฮอปเนี่ยเขาก็จะมีร้องเพลงเห็นไหมสัมผัสเหมือนกัน เราก็ใช้ก็ต้องใช้เหมือนกันแหละกาบกลอนเนี่ยอ๋อเหรออ๋อ น้องๆก็คนไหนสนใจนะครับแหมฟังแล้วอยากจะรู้ว่าจริงๆในการแต่งกลอนหรือว่ากวีบทกลอนของไทยเนี่ยเขาเป็นยังไงโอ้โหง่ายมากเลยทำไมอ่ะก็ในห้องเรียนมีการเรียนการสอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะให้รู้จริงรู้มากแล้วก็รู้ลึก ก็ไปห้องสมุดก็ได้นะครับจะได้ประหยัดเงินกันไปนั่งอ่านแล้วเขาก็จะสอนมีแน่นอนครับพี่ต้นว่าเดี๋ยวนี้นะครับกลอนไพเราะไพเราะบ้านเราเนี่ยหาฟังยากมากเลยทีเดียวนะครับก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับเดี๋ยวนี้ก็หลายๆคนก็จะมีนักอ่านกลอนที่เก่งๆอยู่มีอยู่บ้างแต่เหลือน้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปชมเรื่องราวที่มันสนุกสนานขึ้นอีก เป็นเรื่องอะไรนิทานสิครับโอ้โห นิทานโอ้นานแล้วเหรอโอ้โหวันนี้นิทานของเรา นี่เลยโอ้โหห้าเรื่องห้าเรื่องที่ไหนสี่ครับอ๋อนะ นึกว่าจะเดินเทิน ใช่มีทั้งหมดสี่เรื่องเลยนะครับเรื่องแรกโอ้โหเรื่องนี้พูดชื่อเรื่องไปแล้วก็น้องๆอ๋อเลยครับอ๋อเหรออ่าเรื่องอะไรเจ้าชายกบโอ้ เฮ้ยเฮ้ย อยากจะชมอยากจะชมแล้วใช่ไหมครับใช่เลยงั้นไปพบกันนะครับในช่วงของครูแอนเล่าเรื่องเลยครับไปเลยครับ
เรื่องเจ้าชายกบ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงองค์หนึ่งแสนจะซุกซน ทรงโปรดการเล่นลูกบอลเป็นที่สุด ลูกบอลทองคำของพระองค์งดงามยิ่งนัก อยู่มาวันหนึ่ง ลูกบอลทองคำเกิดหลุดมือจากพระหัตถ์ตกลงไปที่สระน้ำที่กว้างใหญ่ เจ้าหญิงทรงกันแสง เพราะไม่มีใครงมเก็บลูกบอลให้พระองค์ได้เลย แต่ทันใดนั้นเอง มีกบตัวหนึ่งกระโดดมายืนต่อหน้าพระพักตร์และพูดขึ้นว่า หม่อมฉันสามารถนำลูกบอลทองคำมามอบคืนพระองค์ได้นะพะยะค่ะ เพียงแต่ว่า เพียงแต่อะไร เพียงแต่อะไรเจ้าว่ามาสิ เจ้าหญิงตรัสถามอย่างร้อนรน เจ้าหญิงต้องทรงสัญญาว่าจะดูแลกระหม่อมตลอดสามวัน พร้อมข้อเสนอที่จะต้องทรงทำตามอีกสามข้อ จะกี่ข้อเราก็ทำทั้งนั้นแหละ เราเป็นถึงเจ้าหญิงเชียวนะ เรารับปากเจ้า เราให้สัญญา และแล้วเจ้ากบตัวน้อยก็กระโดดลงไปนำลูกบอลมาถวายเจ้าหญิงได้จริงๆ ชัยโย ขอบใจเจ้ามากนะ ต่อไปน่ะ เราจะไม่เอาลูกบอลมาเล่นแถวนี้อีกเป็นอันขาด เข็ดแล้วล่ะ เราไปก่อนนะ อ้าว เอาเอาเอาและสัญญาของกระหม่อมล่ะ กบเอะอะทักท้วง ก็ตามมาสิ เจ้าหญิงทรงกราบทูลให้พระราชาทราบเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น พระราชาทรงรับสั่งเตือนสติว่า ลูกเป็นถึงพระราชธิดาของเมืองนี้ ลูกต้องรักษาวาจาสัตย์เช่นเดียวกับผู้ครองนคร เจ้าหญิงจึงตั้งพระทัยที่จะทำตามสัญญาที่ให้ไว้ เอาละ ข้อสัญญาของเจ้ามีอะไรบ้างว่ามาสิ วันแรกข้าพระองค์ขอร่วมโต๊ะเสวยพระกระยาหารกับพระองค์ด้วยพระเจ้าค่ะ <laughs> แค่นี้เองเหรอไม่เห็นจะยากเลย แล้ววันที่สองล่ะ กระหม่อมขอหมอบอยู่ใกล้ๆเวลาที่พระองค์บรรทมพะยาค่ะ โอ้ยระวังเธอเรานอนดิ้นด้วยนะเดี๋ยวจะแบนตัดแต่แบบกล้วยปิ้งที่โดนทับนะเออ วันสุดท้ายแล้วนะ กระหม่อมขอจุมพิษจากพระองค์พะยาค่ะนี่เป็นคำขอสุดท้าย เฮ้ยโธ่เรานะเราไม่น่าเลย แต่อย่างไรก็แล้วแต่เจ้าหญิงก็ทรงรักษาสัญญา เพียงสัมผัสที่เบาบางพลันบังเกิดแสงสว่างจ้า กบน้อยกลายเป็นเจ้าชายรูปงาม เจ้าชายได้เล่าความจริงให้เจ้าหญิงฟังว่า พระองค์ถูกมนต์สาปของแม่มดผู้ชั่วร้ายถ้าหากวันใดได้รับจุมพิษจากเจ้าหญิงผู้เลอศักดิ์ผู้ยึดถือคำมั่นสัญญาวาจาสัตย์พระองค์จึงจะคืนกลับร่างเดิมได้ เจ้าชายทูลขอเจ้าหญิงแต่งงาน แล้วทั้งสองพระองค์ก็ทรงครองรักกันอย่างมีความสุขตราบนานเท่านาน
เป็นยังไงโพรงนิทานของเราในเรื่องนี้โอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยนะครับแต่นิทานดั้งเดิมของต่างประเทศเลยอืมเป็นของเยอรมันด้วยอ๋อเหรออ้าวนิทานเรื่องนี้นะครับมาไม่น่าเชื่อนะครับจินตนาการล้ำลึกจริงๆจูบกบปุ๊บกบเป็นคนเลยโอ้ยเนี่ยนะฉันเนี่ยอยากเป็นเหมือนเขาเหมือนกันเขาเจ้าชายกบอืมแล้วของนายเจ้าชายเขียด นี่ แล้วใครจะไปจูบลงล่ะครับงั้นเอาเจ้าชายคางคก ยิ่งหนักกว่าเดิมอ๋อเหรอเออแล้วรู้ไหมผมว่านิทานเรื่องนี้นะครับสอนเกี่ยวกับอะไรอ่า ให้จูบกบครับไม่ใช่นะไม่ใช่เหรอเออไม่ใช่ที่ไหนเล่าเรื่องนี้นะครับสอนว่าเราควรที่จะรักษาสัญญาหรือว่าทำในสิ่งที่เราพูดออกไปครับโอ้ถ้าทันแล้วก็จะเป็นจริงได้เลยนะครับน้องๆครับใช่เลยครับเพราะว่าการที่เราจะทำอะไรนะครับเราพูดไปแล้วเนี่ยนะครับน้องๆครับ เราจะต้องทำให้ได้ด้วยนะครับไม่งั้นเขาก็จะว่าเราเป็นคนขี้โม้ครับขี้โม้เฮ้ย ไปทางอื่นดิ <laughs> บอกว่าเป็นคนขี้โม้ได้นะครับแล้วอีกหน่อยนะครับใครก็จะไม่เชื่อเรานะครับบางทีบางคนพูดไปเนี่ยไม่ได้ยั้งคิดไงครับ พูดแต่เลยว่าเก่ง เฮงหล่อดูดีแต่ความจริงก็ไม่เป็นอย่างนั้น <coughs> ทุกคนก็จะแหมมองว่าเราเนี่ยเป็นคนที่โกหกเป็นคนขี้โม้แล้วก็ไม่อยากคบนะครับแล้วมีผลด้วยนะครับเวลาที่เราทำงานเนี่ยเราไปสัญญาอะไรใครไว้เนี่ยแล้วทำไม่ได้เนี่ยอีกหน่อยเขาไม่ให้งานเราทำเลยนะครับน้องๆโอ้ เขาก็จะได้เชื่อใจเราเลยนะครับน้องๆว่าเราทำได้จริงๆโอ้ลึกล้ำอยู่อ่าดังนั้นการรักษาสัญญานะครับเป็นสิ่งที่ต้องรักษาไว้ให้มั่นด้วยเออเอาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่านิทานต่อไปของเราจะสนุกสนานขนาดไหนอ่ะงั้นไปชมกันต่อเลยครับไปเลยครับ
เรื่องกระรอกน้อยไม่มีระเบียบ กระรอกน้อยมีของเล่นเยอะแยะ และชอบเอามาเล่นจนเต็มบ้าน ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงใครมาเคาะประตูนะ อ๋อ เพื่อนๆนั่นเอง ไปว่ายน้ำด้วยกันไหมกระรอกน้อย เพื่อนๆชวน ไปสิไป รอเดี๋ยวนะ กระรอกน้อยรีบเข้าไปหยิบห่วงยาง เฮ้ จะไม่เก็บของเล่นก่อนเหรอ กระต่ายน้อยถามกระรอกน้อย เมื่อเข้ามาเห็นของเล่นวางกระจัดกระจาย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บก็ได้ กระรอกน้อยตอบ แล้ววิ่งออกไปทันที กระรอกน้อยเล่นน้ำกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน ถึงเวลาเย็นแล้วนะ พวกเรากลับบ้านกันเถอะ หมูน้อยบอกเพื่อนๆ บ๊ายบาย แล้วมาเล่นกันใหม่นะ กระรอกน้อยโบกมือลาเพื่อนๆ แล้ววิ่งเข้าไปในบ้าน โครม โอ๊ย กระรอกน้อยหกล้ม ก้นกระแทกพื้น เพราะเหยียบของเล่นที่ตัวเองทิ้งไว้เกะกะอยู่บนพื้น เจ็บจังเลย กระรอกน้อยร้องไห้เสียงดังลั่น กระรอกน้อยเป็นอะไรไปหรอ เพื่อนๆรีบวิ่งเข้ามาดู อ๋อ ก็กระรอกน้อยอ่ะไม่เก็บของเล่นนี่นา ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพวกเราช่วยกันเก็บให้ก็ได้ แต่ว่าคราวหน้ากระรอกน้อยอ่ะต้องเก็บของเล่นเองแล้วนะ เพื่อนๆบอก และตั้งแต่นั้นมา เวลาที่กระรอกน้อยจะออกไปไหน ก็เก็บของเล่นให้เรียบร้อยก่อนทุกทีเลย
โอ้โหต้นเรื่องแรกก็เจ้าชายกบ เรื่องนี้ก็ลอกอีกแล้วโอ้โหนิทานนะครับอย่างที่น้องๆได้เห็นกันนะครับสังเกตไหมครับว่าจะเอาเรื่องราวใกล้ๆตัวนะครับเอาสัตว์น่ารักน่ารักใกล้ๆตัวของเรามาทำเป็นนิทานอ๋อกบมั่งละเขียดมั่งละเขียดไม่มีอ๋อเหรอมีแต่คางคกอึ่งอ่างอะไรเงี้ยพอมีอยู่เเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของกระรอกน้อยครับที่ไม่มีความเป็นระเบียบอ๋อเหมือนคนบางคนนะครับที่ทำอะไรก็ไม่มีความเป็นระเบียบนะครับท่านไหนครับดูได้จากทรงผมนะครับที่ค่อนข้างกระเซาะกระเซิงนะครับเฮ้ย จริงเหรอ ก็ดูสิทรงผมได้เนี่ยโอ้โหเลอะเทอะหมดเลย เอ้าเหรอนี่เท่แล้วนะต้นนะเท่แล้วนะเนี่ย เป็นยังไงเฮ้ยสาระบันเทิงสุดยอดจริงๆเลยงั้นอยากรู้ไหมว่าเรื่องต่อไปเราจะมีเรื่องราวอะไรอีก รู้อยู่แล้วว่าต้องไปชมกันต่อเลยใช่เลยครับงั้นไปชมกันต่อเลยครับไปเลยครับ
เรื่องชาวนากับงูเห่า ครั้งหนึ่งเนิ่นนานมาแล้วมีชายชาวนาคนหนึ่งชื่อว่าลุงสิงห์ ลุงสิงห์เป็นคนอารมณ์ดีมีใจเมตตากรุณาจึงเป็นที่รักของชาวบ้าน เย็นแล้วจะไปไหนล่ะพ่อสิงห์คุณยายเพื่อนบ้านเอ่ยทักทายพาเจ้าทุยไปเดินลุยท้องนาหน่อยนะจ๊ะลุงสิงห์แย้มยิ้มตอบ ลุงสิงห์ลุงสิงห์จ๋าอากาศหนาวๆอย่างเนี้ยฉันเดินย่ำเล่นรอบๆลานบ้านก็ได้นะไม่ต้องไปไกลถึงทุ่งนาหรอกจ้าเจ้าทุยทักท้วง ฉันว่าจะลองหัดเดินหัดเต้นท่าใหม่ๆดูบ้างวันก่อนฉันเห็นในทีวีบ้านยายแม้นมียีราฟเอ่ยช้างเอ่ยสิงโตเอ่ยโอ้ยเยอะแยะเลยล่ะเขาเต้นประกอบเพลงฝรั่งมีพวกควายรูปร่างแบบฉันนี่แหละวิ่งกันเป็นฝูงๆเลย แล้วเจ้าจะเอาท่าเต้นใหม่ๆไปใช้ตอนไหนล่ะลุงสิงห์นึกขำอยู่ในใจโอ้ยอย่างฉันเนี่ยนะฉันจะเดินนำหน้าขบวนแห่กฐินก็ได้งานบวชก็ดีหรือแห่ขันหมากก็เข้าท่าออก เฮ้ยเจ้าทุยขี้โม้เอ้ย อ้ายงูงู ลุงสิงห์ร้องลั่นเมื่อเห็นงูขนาดเขื่องนอนขดตัวอยู่ข้างหน้าเอ้ยถ้าจะเป็นงูเห่านะลุงนะเจ้าทุยตั้งข้อสังเกต โอ้โอ๋ยช่างน่าสงสารจริงๆอากาศหนาวๆอย่างเนี้ยแถมยังไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยบริจาคผ้าห่มซะด้วยนอนขดตัวแข็งเชียว ถ้าเอามากอดให้อุ่นๆหน่อยมันคงจะดีขึ้นนะเฮ้ยสงสารถือว่าเอาบุญละกัน อุ้ยลุงลุงลุงถ้าจะไม่ดีละมั้งเขี้ยวมันมีพิษนะจ๊ะลุงจ๋าฟันมันไม่ได้ทื่อๆเหมือนของฉันนะทำบุญอย่างเงี้ยมันเป็นภัยแต่ตัวเองจะไม่ว่าเลยเจ้าทุยบ่นอุบ ดูนี่สิได้ไออุ่นเข้าหน่อยมันค่อยๆขยับตัวได้แล้วล่ะเห็นไหม โอ้ยมันกัดลุงเขาให้แล้วลุงสิงห์อุทานลุงลุงโธ่แล้วจะทำยังไงดีล่ะช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าข้าเอ้ยลุงสิงห์โดนงูกัด เองทำร้ายคนที่เขาช่วยเองทำไมไอ้งูเห่าเอ้ยช่างไม่รู้จักบุญคุณซะเลย งูเห่าไม่หันมาตอบมันรีบเลื้อยหนีไปในทันที พิษงูเห่าแล่นทำลายอย่างรวดเร็วลุงสิงห์ทนพิษไม่ไหวล้มลงสิ้นใจในที่สุด ทิ้งให้เจ้าทุยร้องไห้คร่ำครวญอยู่ตัวเดียว <laughs> แล้วฉันจะอยู่กับใครล่ะคนดีๆอย่างลุงอ่ะทำไมต้องมาลงเอยอย่างนี้ด้วย
ห้อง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 อะไรเนี่ยอ้าวงูเห่าไงโอ้โหนี่ยังอุตส่าห์จะเล่นอีกนะอันนี้นะอ้าวแน่นอนครับชาวนากับงูเห่าไงครับโอ้โหเป็นไงเรื่องนี้โอ้ต้นนะนี่เนื้อหาสาระแตกออกไปนะครับนั่นก็คือเราจะต้องรู้จักดุลคุณของคนอื่นด้วยนะครับอืมเห็นไหมครับว่าในเรื่องนะครับน่าสงสารชาวนาเนาะอุตส่าห์งูเห่ามาเลี้ยงนะครับสุดท้ายก็โดนกัดแล้วก็เสียชีวิตแม่น่าสงสารมากเลย น้องๆนะครับอย่าเป็นเหมือนงูเห่านะครับเวลาใครที่ช่วยเหลือเรานะครับเราควรที่จะอย่างน้อยต้องขอบคุณเขาหรือว่าการให้สิ่งตอบแทนนะครับก็อาจจะไม่ต้องไปให้ข้าวของแล้วครับอาจจะเป็นการช่วยเหลือเขากลับคืนในโอกาสที่คราวหน้านะครับถ้าเกิดเขามีปัญหาเหมือนเราวิธีนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณนะครับดังนั้นน้องๆอย่าลืมนะครับเวลาที่ใครมาช่วยเหลือเราก็อย่าลืมตอบแทนบุญคุณเขาด้วยนะครับ แค่นี้เองเหรออ้าวนี่คือสาระเลยโอ้เพราะว่าเรายังมีนิทานดีๆต่ออีกโอ้เหรอถ้าอยากจะชมกันแล้วเราก็ไปดูกันต่อเลยครับไปเลยครับ
เรื่องกุ๋งกิ่งตัวมอม กุ๋งกิ่งหนูน้อยหน้ามนชอบเล่นซุกซนสนุกเฮฮา กุ๋งกิ่งแคล้วคล่องว่องไวน่ารักสดใสยิ้มแย้มเริงร่า กุ๋งกิ่งชอบเล่นผจญภัยปีนขึ้นต้นไม้ห้อยโหนชิงช้า ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันสนุกทุกวันหัวเราะฮ่าฮ่ามอมแมมเปื้อนฝุ่นเหงื่อไหลกุ๋งกิ่งรีบไปอาบน้ำดีกว่า ถูสบู่หอมฉุยชื่นใจสบายสบายสะอาดแล้วจ้า วันหนึ่งกุ๋งกิ่งเล่นเลอะแม่บอกเร็วเถอะไปอาบน้ำลูกจ๋า กุ๋งกิ่งรับปากรับคำแต่ก็ไม่ทำตามที่สัญญา จนดึกกุ๋งกิ่งเปลี่ยนใจอาบน้ำไม่ไหวหนูหนาวนี่นา แอบเปลี่ยนชุดนอนทันทีนอนหลับครอกฟีกางแขนเหยียดขา กริ๊งกริ๊งเสียงนาฬิกาปลุก กุ๋งกิ่งไม่ลุกนอนต่อดีกว่า สะดุ้งตื่นแต่งตัวแปรงฟันอาบน้ำไม่ทันรถโรงเรียนมา กุ๋งกิ่งขึ้นรถเร็วไวเพื่อนๆสงสัย เหม็นกลิ่นอะไรนะ ไม่มีใครอยากนั่งชิด ทำจมูกฟุดฟิต กลิ่นกุ๋งกิ่งนี่นา เข้าเรียนแต่เช้าจนบ่าย กุ๋งกิ่งกลุ้มใจ เริ่มคันแขนขา ทั้งตัวจากหัวถึงเท้า กุ๋งกิ่งนั่งเกาตลอดเวลา กุ๋งกิ่งกลับบ้านร้องไห้ แม่รีบถามไถ่เป็นอะไรลูกจ๋า กุ๋งกิ่งรับสารภาพ หนูไม่อาบน้ำ คันคันแม่ขา แม่ปลอบ โอ้โอ้อย่าร้องไห้ ดูแลร่างกายให้ดีสิจ๊ะ ต้องไม่ขี้เกียจอาบน้ำ ทำเป็นประจำ วันละสองเวลา กุ๋งกิ่งสัญญากับแม่ หนูหมั่นดูแลและตั้งใจว่า จะอาบน้ำเช้าเย็นทุกวัน ไม่เหม็น ไม่คัน เย็นสบายจริงๆจ้า
โอ้ยเรื่องนี้พงษ์บอกกับนายเลยฮะอะไรเนี่ยฮะมาว่าฉันได้ไงเนี่ยเอ้าเขาบอกว่าตัวหม่อมหม่อมตัวหม่อมเฮ้ย <laughs> อะไรตัวหม่อมหม่อม นี่ไงตัวหม่อมเนี่ยอะไรแล้วเนี่ยอาบน้ำแล้วนะ <laughs> เนี่ยฉันว่านายเนี่ยนะอาบน้ำหรือเปล่าเนี่ยอ่ะจริงๆอาบยังไงปีละครั้งหนึ่ง <laughs> นี่พงษ์ <laughs> อันนี้อันนี้ไม่ได้อาบแล้วเนี่ยอ๋อเหรอเออนายน่าจะไปอยู่กับน้องในในนิทานเราเลยนะเรื่องนี้อ๋อเหรอเออน้องๆเห็นไหมครับว่าการที่เราเป็นคนที่ไม่รักความสะอาดนะครับโอ้โหเป็นยังไงแม่ น้องๆดูแล้วก็ไม่อยากที่จะเป็นอย่างนั้นเนาะไม่น่าเป็นอย่างนั้นนะครับน้องๆจะต้องรู้จักรักความสะอาดด้วยนะครับเวลาน้องๆเล่นนี่โอ้โหสมัยเด็กพี่โต้งก็เป็นนะครับชอบเล่นสนุกสนานแม่บางทีเหงื่อไหลเราก็เช็ดแขนเสื้อเลยเปิด <laughs> นี่ง่ายดี <laughs> ก็เลยดำอืมเลยดำเลยสกปรกกันไปนะครับอย่าทำอย่างนั้นนะครับน้องๆครับบางคนนี่โอ้โหเล่นเสร็จปุ๊บกลับบ้านไม่อาบน้ำครับ กินของหวานก่อนเลยป๊าบกินขนมก่อนกลายเป็นว่าตัวก็มอมฟันก็ผุ <laughs> อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับกลับบ้านหรือว่าเวลาเราเล่นอะไรเสร็จอย่างแรกที่ต้องทำก็คือ อาบน้ำอ่าอาบน้ำหรือไม่ก็ล้างมือนะครับก่อนที่จะทำอะไรนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยตัวเราจะได้สะอาดนะครับบางคนนี่เล่นมาเยอะนี่ก็สระผมเลยก็ดี <coughs> ก็ถ้าใครกลัวแชมพูจะเข้าตาแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับล้างให้สระให้ <laughs> เป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวกันต่อไป <laughs> ดังนั้นต้อง ระมัดระวังด้วยนะครับเรื่องความสะอาดนะครับเพราะว่าตัวเราอาจจะเหม็นแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวคนรังเกียจเอา <coughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้นะครับช่วงของฝากจากนิทานมีอะไรมาฝากกันนะครับ ถ้าอยากจะดูกันแล้วแล้วก็ไปชมกันได้เลยครับไปเลยจ้า
ทำนาบนหลังคน หาผลประโยชน์ใส่ตนโดยขูดรีดผู้อื่น การทำนาเป็นวิถีชีวิตหลักของคนไทยรุ่นก่อน ซึ่งจะต้องลงแรงไถ หว่าน ปัก ดำ แล้วจึงมีการเก็บเกี่ยวข้าวในท้องนา การทำนาบนหลังคนจึงเปรียบเสมือนการขูดรีดจากคนคนนั้น
เย้ มาแล้วมาแล้วจ้า อะไรครับ เอ้าช่วงดีๆครับช่วงที่เราจะแจกนิทานให้กับน้องๆเอาไปอ่านเล่นที่บ้านไงนะจ๊ะกึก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  ช่วงนี้คึกคักจริงๆอ้าวฉันชอบแจกของ วันนี้นะครับในช่วงของสุดท้ายนะครับท้ายสุดที่เราจะมีนิทานมาแจกให้กับน้องๆกันวันนี้นะครับน้องๆอาจจะเริ่มตื่นเต้นแล้วว่านิทานของเราที่จะแจกกันวันนี้เป็นเรื่องอะไรครับเต้เนว ขึ้นมาเลยอ๋ออีกทีเต้เนวมาแล้วครับนิทานที่เรามอบให้กับน้องๆวันนี้นั่นก็คือนิทานเรื่องคุณยายกับลูกหมูครับโอ้ยคุณยายกับลูกหนูนะครับเฮ้ยไม่ใช่หญิงชราดิต้น คุณยายไหนนี่เออหญิงชรากับลูกหมูนะครับซึ่งเป็นนิทานสองภาษานะครับมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษอืมเอาไปอ่านเล่นที่บ้านนะครับอ่านภาษาไทยเสร็จปุ๊บเทียบดูเลยว่าภาษาอังกฤษเขาพูดว่าอะไรเขาเขียนว่าอะไรโอ้โหอ่านเสร็จรู้ภาษาอังกฤษด้วยนะครับน้องๆครับนี่สุดยอดจริงๆนะครับ อืมแล้วก็น้องๆนะครับที่สนใจนะครับอยากจะได้นิทานเล่มนี้ของเราไปนะครับกติกาเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือเขียนจดหมายนะตุ้นมาคุยกันนะครับเขียนเรื่องราวดีๆก็ได้อาจจะเป็นการทำความดีก็โอเคอืมหรือว่าจะเขียนมาเล่าเรื่องราวสนุกๆของนิทานก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราต้องขอขอบคุณนิดนึงใครอ่ะเอ้าก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มอบนิทานเรื่องนี้ให้กับเรานะครับนั่นก็คือสำนักพิมพ์สถาพรบุ๊กนั่นเองนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับแน่แจกกันเห็นๆเลยนะครับดังนั้นน้องๆคนใดที่สนใจนะครับเขียนจดหมายมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ครับตึ๊ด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 อะไรเสียงคอมพิวเตอร์ขึ้นโอ้โหนะครับเขียนมาพูดมาคุยกันนะครับอ่ะวันนี้เวลาของเราคงจะหมดแล้วละครับพบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการเปิดโลกนิทานวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า ได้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 เขียนจดหมายมาคุยกันเยอะๆนะจ้า เอาเต็มเลยนิทานจ้า
นักคนพักอาศัยบาง ติดนักหนา ทุกปาคิดงานมีนะ ชื่น ในนี้ มี วัน จริงใจ มีอะไรก็